สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวแคทเรียสมแปงนะคะ ชื่อเล่นแคทค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ค่ะ เหตุผลล่ะคะก็คือตอนแรกเนี่ยเพื่อนเอา โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์มาให้ดูอะค่ะเราก็เลยสนใจ เพราะว่า คือเพลงมหาลัยเนี่ยเป็นเพลงที่เราจะมีโอกาสร้องได้ค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคืออยู่ปี 4 แล้วด้วย ก็อยากจะมาลองหาประสบการณ์ดูอะค่ะ ก็ได้ฝึกทักษะเกี่ยวกับ acting นะคะ เวลาการแสดงออกบนเวที แล้วก็ ทักษะเกี่ยวกับการใช้ลมหายใจ การออกเสียงประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงเวลาเราแสดงบนเวทีอะค่ะ ที่จริงถ้าให้เลือกว่าชอบครูคนไหนเนี่ยก็เลือกยากนะคะ แต่ว่าคือแบบคือครูทุกคนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ หรือว่า มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปอะค่ะ คืออย่างครูนิวที่สอน acting ก็จะแบบ คือสอนในด้าน acting คือแบบน่าสนใจนะคะ ส่วนครูเทียมครูบุ๊กก็จะสอนในแง่ของการออกเสียงการร้องเพลง ซึ่งมันก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอีกแง่หนึ่งค่ะ ก็คือน่าสนใจทุกคนเลยอะค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะคะ ที่มีโอกาสได้มาเจอ เพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ หรือว่าพี่ๆก็แล้วแต่นะคะ ซึ่ง เป็นโอกาสดีมากที่เราได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ อยากจะให้ทุกคนสู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ